เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ขับรถอะไรวะ
นี่นายขับรถยังไงของนายเนี่ยตาบอดหรือไงฮะขับรถมาชนคนอื่นเขาเนี่ยดูสิรถฉันเป็นรอยหมดเลยอะ
หยุดพูดอย่างนี้นะ
จ่ายค่าเสียหายมาเลยนะ
เฮ้ยบอกให้หยุดพูดไงคุณต่างหากนั่นแหละที่ขับรถมาชนผมอะออกมาได้ไงไม่ดูเลย
นี่อย่าพูดมั่วๆนะกล่าวหาฉันอย่างนี้ได้ยังไงนายนั่นแหละเป็นฝ่ายผิดไม่รู้แหละเอาเบอร์โทรของนายมาเลยเดี๋ยวฉันจะเอารถของฉันเนี่ยไปซ่อมแล้วเก็บค่าเสียหายจากนาย
เฮ้ยนี่คุณจะบ้าหรือไงนะฮะก็ผมพูดอย่างนี้ไงว่าคุณอะขับรถมาชนผมแล้วคุณนะแหกตาดูรถของคุณเนี่ยไม่เป็นอะไรเลยนี่รถของผมเนี่ยมีรอยด้วย อ๋อ คุณเนี่ย ก็ดูไฮโซเลยนะหรือว่า นี่มันจะเป็นวิธีหาเงินของคุณฮะใช่ไหม ไงอ่ะผมก็ไม่จ่ายอ่ะ
เฮ้ยไปไม่ได้นะจ่ายค่าเสียหายมาให้ฉันก่อนดูสิรถฉันเป็นรอยเนี่ย
ให้คุณจะมาบังคับผมไม่ได้นะและอีกอย่างนะผมว่าคุณเนี่ยลืมเรื่องนี้ไปเถอะรถของคุณไม่เป็นไรเลยรถของผมว่าเป็นเข้าใจปะผมไม่จ่ายอะไรทั้งนั้นผมไปแล้ว
ทำไมเป็นคนแบบนี้วะเนี่ย
ไม่ต้องพูดเลยทั้งนั้นเลย
ชนรถคนอื่นเขาไม่รับผิดชอบอีกอะ
ผมไปแล้ว เอ้ยขับรถอะไรก็ไม่รู้
นิสัยแย่ว่ะ อย่าให้เจอหน้าอีกนะ เฮ้ย
สวัสดีครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดี เฮ้ย นี่นายอีกแล้วเหรอ นี่เป็นโชคชะตาอะไรของฉันเนี่ยถึงต้องมาเจอนายอีกเนี่ย เออฉันเอารถมาเช็คแล้วก็มาซ่อมอ่ะ แล้วนายเนี่ยก็ต้องเช็คแล้วก็ซ่อมรถให้ฉันดีๆด้วยนะเพราะว่าฉันอ่ะเป็นลูกค้าเข้าใจปะ
ครับ คุณคือผมเนี่ยเป็นช่างนะ ผมเนี่ยรู้ว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนเข้าใจปะเพราะผมเนี่ย เขาเรียกว่ามีจรรยาบรรณในอาชีพของผมอะคุณเก็ตปะ
อ้อฉันลืมบอกอีกอย่างนะเก็บตังค์ที่นายด้วยนะ
ฮะเก็บตังค์ที่ผม
อืม
เฮ้ยอะไรของคุณเนี่ยคุณนี่มันไม่มีเหตุผลเลยนะเดี๋ยวก่อนนะ คันไหนรถคุณอะคันนั้นเหรอ
อืม
เฮ้ยหรือว่า รถคันนี้ มันไม่ใช่รถคุณใช่ไหม
นี่ฉันว่านะคนที่ไม่มีเหตุผลเนี่ยน่าจะเป็นนายมากกว่าเพราะเมื่อเช้าเนี่ยนายก็บอกว่าฉันขับรถไม่เป็นพอมาตอนนี้ก็บอกว่าฉันไม่ใช่เจ้าของรถอีกอะไรของนายเนี่ย
ถือว่า ผมขอโทษแล้วกัน เออขอโทษแล้วกันนะคุณ แต่ปกติแล้ว รถคันนี้นี่ มาที่อู่ผมบ่อยมากเลยนะ แต่คนที่มามันไม่ใช่คุณแต่เป็นคนอื่นเอามา ใครอะ
อ๋องั้นก็ คงจะเป็นแฟนฉันแหละ
แฟน
อืมก็ใช่อะสิทำไมจะบอกอีกไหมว่าหน้าตาอย่างฉันเนี่ยมันไม่ควรมีแฟนหรือจะหาแฟนไม่ได้ฮะ
เอ้ยคุณผมก็ไม่ได้พูดแบบนั้นซะหน่อย ช่างมันเถอะ
อืมก็ดี รีบๆซ่อมแล้วก็เช็คให้ดีด้วยล่ะถ้าทำไม่ดีนะฉันจะฟ้องเจ้านายของนายและนายเนี่ยอาจจะโดนไล่ออกก็ได้นะ
แต่ ใช่แฟนจริงๆเหรอวะ สวัสดีครับลูกค้า
น้องเช็ครถให้หน่อย
ได้เลยครับ
ที่รัก เราไปกินกาแฟกันดีกว่าปะ
ค่ะ
อ้าว เป็นไรที่รัก
ไม่มีเงินใช้อะสิหงุดหงิด
ใจเย็นก่อนสิที่รักตอนเนี้ยเงินมันหายาก ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะหาเงินเพิ่มยังไง
ทุกครั้งคุณก็ขอจากผู้หญิงของคุณไม่ใช่เหรอ ครั้งนี้คุณก็ขออีกสิ หรือว่าคุณไม่กล้า
ไม่เอานะ เงินน่ะ มันไม่ได้หากันง่ายๆขนาดนั้นนะ ถ้าเกิดเธอสงสัยขึ้นมาเนี่ย เราจะไม่มีแรงหาเงินนะรู้ไหม
ไม่ต้องมาพูดเลย ยังไงคุณก็ต้องหามาให้ได้
ผมกำลังคิดอยู่ว่า ผมจะพูดกับเธอยังไงดีอะ
ฉันมีวิธี
อ้าว กลับมาแล้วเหรอคะที่รัก แดเนียลคุณเป็นไรเปล่าอ่ะ ที่บริษัทมีเรื่องอะไรเปล่า
คืออย่างนี้ บริษัทของผมอ่ะ เขามีการวิ่งเต้นกัน ผมจำเป็นต้องใช้เงินจำนวนหนึ่งเพื่อยึดตำแหน่งไว้ แล้วมันก็ง่ายต่อการพิจารณาในการเลื่อนตำแหน่งด้วย
เฮ้ย มีแบบนี้ด้วยเหรอโปว่ามันไร้สาระมากเลยนะ โปว่าแดเนียลอ่ะไม่ต้องซื้อตำแหน่งหรอกแค่คุณตั้งใจทำงานในหน้าที่ของคุณเองอ่ะ ก็ไม่มีใครกล้าไล่คุณออกแล้วแหละ
โห นี่ คุณรู้ไหม ถ้าเกิดเป็นเมียคนอื่นอะ เขาจะทำยังไงเขาจะรีบหาเงินไม่ให้สามีเลยแต่คุณเนี่ย ไม่รู้ร้อนรู้หนาวเลย
แต่ตอนนี้ฉันก็ไม่ค่อยมีเงินนี่แล้วฉันจะไปหาเงินจำนวนมากมาจากไหนล่ะคุณก็หาเอาเองละกัน
ไม่เห็นยากเลย ประกันชีวิตลูกไง
อะไรนะ
ก็ ผมเห็นส่งมาหลายๆปีเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยก็แค่ไปถอดออกมาก็จบแล้ว
ไม่อ่ะฉันไม่เห็นด้วยฉันไม่โอเคด้วย
คุณนี่มันใจแคบจริงเลยเนาะ คุณฟังผมนะ ถ้าเกิดคุณไม่อยากออกมา คุณก็ไปหายืมให้ผมสิ
แล้วฉันจะไปยืมใครล่ะ มันเป็นเรื่องของคุณนะแดเนียล
ที่ผมพูดไปเมื่อกี้มันไม่เข้าสมองคุณเลยเหรอ คุณเป็นเมียผมนะผมอยากได้อะไรอ่ะคุณต้องหามาให้สิ อะไรวะ
นี่คุณเรื่องแค่นี้คุณไม่มีปัญญาจัดการเลยเหรอแล้ววันนี้ฉันจะหาเงินจากไหนฮะ
คุณใจเย็นก่อนสิ
สวัสดีครับ
อ่ะนี่กุญแจเช็ครถเลย
ได้ครับ
คุณ ทำไมคุณพูดดังขนาดนี้เดี๋ยวคนอื่นก็ได้ยินกันหมดหรอก
แล้วจะทำไมไม่เห็นต้องแคร์อะไรเลย
แล้วคุณจะให้ผมทำยังไงตอนเนี้ย เขาไม่ให้เงินผมแล้วแล้วผมก็ทะเลาะเขาด้วย คุณจะให้ผมฆ่าเขาเลยไหมล่ะ ไม่มีทางอะ
ทำไมจะไม่มีทางใช้รถไง คุณก็ทำให้เหมือนเป็นอุบัติเหตุสิ ทำให้เหมือนกับว่ามันขับรถไม่เป็นเกิดอุบัติเหตุเอง
แต่
ทำไปเถอะนะ คุณกลัวอะไรฮะ คุณต้องเลือกนะฉันหรือมัน นี่น้องมานี่สิ
ครับว่าไงครับ
ตัดเบรกรถให้ฉันหน่อย
ฮะ อะไรนะครับ
ตัดเบรกรถฉันให้50,000แต่เรื่องนี้ต้องเก็บเป็นความลับนะ
เอ้ย คุณครับ ผมทำแบบนั้นไม่ได้หรอกครับ แบบนั้นมันอันตรายนะครับตัดเบรกนะครับ
ฉันเป็นลูกค้านะทำตามที่ฉันบอกหรือเงินมันน้อยไปฮะ
นี่คุณ มันไม่เกี่ยวว่าเงินมันจะมากหรือจะน้อยนะครับ ทำแบบนี้มันอันตรายมันไม่ปลอดภัย อะไรตัดเบรกนี่นะ ผมไม่ทำหรอก
นี่ มึงอย่าเสลอได้ปะ มึงรับเงินไปมึงก็ทำไปสิ ฮะ ถามมึงจริง มึงยังอยากทำงานอยู่ที่นี่ปะ ทำไป
คุณ ฟังผมให้ดีนะ ยังไงเนี่ยผมก็ไม่ทำ เชิญพวกคุณเนี่ยไปบอกหัวหน้าผมได้เลยแต่ผมมั่นใจเลยนะว่าหัวหน้าผมอะ ก็ไม่ทำเรื่องผิดศีลธรรมแบบนี้แน่นอน
ไอ้เวรนี่
เฮ้ยอย่าค่ะที่รัก อย่าไปแลกกับคนชั้นต่ำแบบนี้ แกนี่มันจนแล้วยังไม่เจียมอีกนะ ไปเถอะค่ะที่รักเอากุญแจรถมานี่ ไป
ลมเสียว่ะ
อะไรกันวะ ตัดเบรกนี่นะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลคุณโป๋ ผมซันนะครับ คุณจำผมได้ไหมผมเป็นช่างที่อู่ซ่อมรถที่คุณเอามาซ่อมอ่ะ
อืม
คืออย่างนี้นะคุณผมจะโทรมาเตือนคุณว่าคุณไม่ควรขับรถของคุณเนี่ยออกไปไหนมาไหนนะถ้าคุณจำเป็นต้องใช้รถจริงๆเนี่ยผมว่าคุณควรจะเช็ครถก่อนเข้าใจไหม
นี่ ถ้ามันเป็นแผนการของคุณเนี่ยที่จะให้ฉันเอารถไปที่อู่ของคุณเนี่ยไม่สำเร็จหรอกนะจ๊ะ
นี่คุณ ผมรู้แล้วว่าคุณคงจะไม่เชื่อผมอ่ะแต่ด้วยความสัตย์จริงนะคุณ ผมหวังดีกับคุณจริงๆตอนนี้มีคนพยายามจะทำร้ายคุณอยู่
นี่หยุดพูดเรื่องไร้สาระสักทีเถอะทำไมชีวิตฉันต้องมาเจอคนบ้าบออย่างนายด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยคุณนี่มันชีวิตจริงนะไม่ใช่ละคร เอางี้แล้วกันเดี๋ยวคุณส่ง location ของคุณมาเดี๋ยวผมจะไปเช็คให้
ก็ได้ งั้นเดี๋ยวฉันส่งให้ละกันตอนนี้ฉันก็อยู่แถวบางบอนไม่ไกลจากอู่คุณเนี่ยแหละ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวส่งให้ แค่นี้แหละ
คุณ
อ่ะมาสักทีจะพูดอะไรก็พูดไม่งั้นนะฉันคิดค่าเสียเวลาฉันด้วยนะ
โอเค แล้วรถคุณอยู่ไหนอะ
นู่นอะ
งั้นเดี๋ยวผมมานะ เหมือนที่ผมคิดจริงๆด้วย อ่ะคุณมานี่มาดูนี่ เนี่ย เบรกรถคุณ
อืม
คุณเห็นไหมว่า เบรกรถของคุณเนี่ยมันถูกตัด ซึ่งอันตรายมากเลยนะถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยขับรถคันนี้ออกไป ถ้าคุณเกิดอุบัติเหตุหรือว่าไปชนใครเข้าเนี่ย คือเขาจะสันนิษฐานว่ามันเกิดจากความขัดข้องของรถน่ะ เข้าใจปะ เนี่ย
ตรงนี้หรอ จริงด้วยอ่ะ แล้ว ใครเป็นคนทำอ่ะ
คืองี้นะคุณจำได้ไหมที่ผมบอกคุณว่าคราวที่แล้วเนี่ยที่คุณเอารถมาซ่อมเนี่ย แต่รถคันนี้มารถที่อู่ผมบ่อยมากเลยอะ ที่คุณบอกว่าแฟนของคุณเอามา แต่ตอนนั้นเนี่ยเขามากับผู้หญิงคนหนึ่งนะ
อืม
แล้วเหมือนเขาจะยืนคุยอะไรกันสักอย่างแล้วเขาเรียกผมเข้าไป แล้วผู้หญิงก็บอกกับผมว่า ขอให้ผมเนี่ย ตัดเบรกรถคันนี้ แต่ผมไม่ได้ทำนะ
นี่ นายอย่าไปกล่าวหาคนอื่นเขาสุ่มสี่สุ่มห้าแบบนี้นะมันไม่ดีนะนายซัน
นี่คุณฟังผมให้ดีนะ คือคุณกับผมเนี่ยเราเป็นคนแปลกหน้ากันใช่ไหม และอีกอย่างเรื่องนี้ ผมไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย และทำไมผมต้องบอกคุณด้วย คือที่ผมกำลังจะพยายามบอกคุณเนี่ยคือมีคนพยายามจะฆ่าคุณจริงๆนะ นี่คุณ ผมเข้าใจนะว่าคุณเนี่ย อาจจะทำใจยอมรับยากนะ แต่เรื่องนี้ มันเป็นอันตรายจริงๆนะ เอางี้แล้วกันคุณ แต่คุณเนี่ย ทิ้งรถคันนี้ไว้ แต่ตอนนี้ ผมมีแผนแล้ว
แผนอะไรอ่ะ
ฮะอะไรนะครับ อ๋อได้ครับผมรีบไป
เรียบร้อยไหม ต้องแบบนี้ทีหลังเนี่ยต้องตกใจกว่านี้รู้ไหม แล้วก็ต้องทำเหมือนเสียใจมากๆด้วยเพราะบริษัทประกันเนี่ยมันไม่ใช่เล็กๆนะมันจะได้เชื่อ
ได้เลยที่รักเรารีบไปกันเถอะปะ
ไปค่ะ
ไม่นะโป๊ะโป๊ะ โป๊ะ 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 เฮ้ย เฮ้ย มึงมาได้ไง ฮะ
อ่ะคุณ ทำไมผมจะมาไม่ได้ล่ะครับ ก็เป็นผมเนี่ยนะครับที่ โทรเรียกพวกคุณสองคนน่ะ
เดี๋ยวนะ มึงไม่ใช่บริษัทประกันเหรอ
ไม่ใช่
เลิกเล่นละครได้ละ ฉันรู้หมดแล้วนะ ว่าคุณจะทำอะไร
ที่รักคุณพูดอะไรอ่ะผมไม่รู้เรื่องนะไอ้บ้านี่มัน
ฉันจะบอกอะไรให้นะ ตอนนี้ฉันได้บันทึกทุกอย่างในโทรศัพท์ของฉันแล้ว
นี่
ฉันรู้ทุกอย่างแล้วว่าคุณทำอะไร
คุณหมายความว่าไงอ่ะ มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะที่รัก
เข้าใจผิดเหรอครับนี่คุณ ไอ้แผนของคุณที่ จะฆ่าภรรยาของคุณเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ไม่น่าเข้าใจผิดหรอกนะครับ
ไอ้เสสวะ มึงเสือกอะไรด้วยวะไม่ต้องพูดเลยไป
คุณ ทำไมผมจะยุ่งไม่ได้ล่ะครับ ก็คุณเนี่ย พยายามจะฆ่าภรรยาของคุณ และพวกเราเนี่ยก็มีหลักฐานด้วยนะครับ
นี่ แกพูดอย่างนี้ได้ยังไงแกมีหลักฐานแน่เหรอ
ใช่ พวกเรามีหลักฐานอย่างแน่นอน และตอนนี้หลักฐานทั้งหมดก็อยู่ที่ฉัน อย่าท้าฉันนะ ถ้าเธอท้าฉันเนี่ย ฉันจะส่งหลักฐานทั้งหมดให้กับตำรวจ แล้วเตรียมตัวเข้าไปอยู่ในคุกได้เลย
อีกอย่างนะครับ ถ้าพวกคุณไม่เชื่อเนี่ย คุณก็ดูที่ทะเบียนรถดิครับมันคนละคันกันนะครับ มันแค่เหมือนกัน ส่วนรถของคุณเนี่ยนู่นครับตำรวจเนี่ยเขาเก็บไว้อยู่ น่ะ เห็นหรือยังอะคุณ
จริงเหรอ นี่แกเลวมากอะแกกล้าลองดีกับพวกฉันเหรอ
มึงต้องสั่งสอนทำไมแล้วเว้ย
เฮ้ยนี่คุณ นี่ คิดว่าจะทำอะไรก็ได้เหรอ ผมจะบอกเลยนะ หมัดเนี้ย คุณน่ะสมควรโดนแล้ว ไอ้พวกที่เป็นชู้น่ะ มันสมควรโดนแบบนี้ และอย่างหนึ่งนะ คนอย่างคุณเนี่ย มันไม่เหมาะกับคนดีๆอย่างนี้หรอก คุณเนี่ย มันเหมาะกับพวกขยะแบบนี้มากกว่าต้องอีกหมัดไหมฮะ
พอ นายซันพอได้แล้ว แดเนียล ฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆนะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ฉันให้เกียรติคุณทุกอย่าง ฉันทำทุกอย่างที่คุณต้องการไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน หรือเรื่องการใช้ชีวิตอะ แต่คุณกลับไปยุ่งกับผู้หญิงคนอื่นแบบนี้อะ และที่เลวร้ายไปกว่านั้นอะ คือคุณกำลังพยายามฆ่าฉัน ทำไมคุณถึงเลวได้ขนาดนี้
โอ้โห อ๋อ ขอโทษนะ อย่าแจ้งตำรวจเลยนะ เรื่องทั้งหมดอ่ะผมโง่เองมันเป็นแผนของมันอ่ะผมไม่ตั้งใจทำอะไรแบบนี้นะ ให้อภัยผมนะ นะที่รักนะ
ไอ้เลวนี่แกโทษฉันเหรอ เพราะความเจ้าชู้ของแกไม่ใช่เหรอทุกอย่างถึงได้เป็นแบบนี้
หุบปากไปเลยอ่ะ ไม่ใช่ว่ามึงอ่ะแผนของมึงไม่ใช่เหรอที่กูต้องติดคุกขนาดเนี้ยก็มึงนั่นแหละ
หุบปากทั้งคู่นั่นแหละ ออกไปเลยนะ ออกไปจากที่นี่ แล้วอย่ามาให้ฉันเจอหน้าอีกออกไป ไปสิ
โถ่เว้ย
แดเนียล กลับมาเดี๋ยวนี้นะ แดเนียล
นายซัน ฉันขอบใจนายมากนะ ที่นายช่วยชีวิตฉันอะ
นี่คุณ เอาจริงๆนะผมว่า มันอาจจะเป็นเพราะโชคชะตานั่นแหละ ถ้าไม่ได้เกิดอุบัติเหตุครั้งนั้นนะผมว่าผมเนี่ย คงไม่ได้ช่วยคุณน่ะ และอย่างนะวันนี้คุณเจอมาหนักแล้ว ผมว่าคุณเนี่ยไปพักก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมขับรถไปส่ง
ขอบใจนายอีกครั้งนะ
ไม่เป็นไรคุณมารถอยู่นู่น